งานหมดเลย
หมดไอ้ช่างอึดไอ้ช่างผมงอกฮัน
เอ้า ไม่เห็นเลย เห็นว่า เอฟ ซี เห็นปะ
เปิดเบิ่งใหม่เราคันบ่ได้เอา
เราคันมึงได้ นี่อยู่พี่
เออมันรีไปไหนล่ะ
หลี่เป็นเส
อืมต้องได้เปิดหาดีๆเด้อ
ดูงามมาเลย
โอ้จะมัดผมเป็นบ่
โอ้ยก็เห็ดนี่ระดับงามสุดยอดเลย
โอ้เอาลองเบิ่งดูเจ้าแม่เจ้าสิงามบัดนี้แหละ
แม่ค่อยงามบัดนี้แล้ว
เออเจ้าก็งามคือกัน
ค่อยบ่งามค่อยเป็นลูกแม่ก็บ่งาม
เออ ไอ้เด้ เป็นหยังสิบ่งามเขาเจ้าเฮ็ดตัวดีเจ้าให้งามขึ้นบัดนี้เปียบ่น่ะ ป๊าดโธ่เปียผมก็เป็นเด้พี่น้องเอ้ยนี่
โดย
โอ้บักงามนึง เป็นกว่าคนมันปกติพี่น้องเอ้ยป่วยผมบาดนี้
เปรี้ยวไว้ก็ได้นะ
โว้ ไว้ก็ได้บาดนี้เฮ็ดบาดนี้
นะ นะ
ป้า สมคักแท้นี่ เปียไว้ก็ได้บาดนี้
โอ้ยงามคือผู้สาวสำน้อยเลย เอฟ ซี มากบ่งามแล้วไอ้พ่อ ลูกมาเมยไม่ยันไว้เพาะดีค่ะเป็นไข่พุ่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวเป็นไข่ จักควม อ่ะเนาะพี่น้องหลังจากทางสาวใบเพิ่นมาแต่ อ่าจุดโซมเนาะพี่น้องวันเสาร์นี่ ตอนนี้ อ่าเพิ่นก็ คือบ่ได้ยินปากปานใดแล้วเนาะพี่น้องสงบสติแล้วพี่น้องเนาะ เออ เป็นจังไดมื้อนี้คือแปลกแท้พี่น้องเนาะเอ้ากลับทักทายสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่น้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเนาะก็มาฮอดจะถึงกันจะมาส่องน้องอาเบยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอ่อเพราะว่าทางสบายตอนนี้พี่น้องเนาะ บ่ได้ยินเสียงดังแล้วพี่น้องเนาะเออเอ้าเสียงหยังสะตอมแตมตอมแตมอยู่นี่ อะไรเป็ดตกน้ำบ่นี่ ยังคือตกคุมนั่นนี่ขึ้นบ่ได้บ่เก็บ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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อะไรคือเรียกว่าเสียงจังดอกตอมแตมตอมแตมอยู่พี่น้องเอ้ยมาขึ้นมาลูกขึ้นมา เบิ่ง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 สิจับขึ้นมาให้นะโอ้ ขึ้นบ่ได้ขี้ต้มมอนเนาะพี่น้องเนาะ เอาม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 าขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นเออไป โอเคไปแล้วพี่น้องโอ้ยขึ้นบ่ได้พี่น้องเนาะตกคุมเสาสั่นใต้ตากแดดพี่น้องเอ้ยแดดซ้ำมื้อนี้ อ่าตัว ไปแล้ว คือบ่ฮ้องเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ยินเสียงเป็ดฮ้องเลย โอ้บุญแต่บ่น้อยย่างมาพี่น้องสั่นใต้เป็ดตัวนี้ เป็ดน้องอาเบยเพิ่นเนาะพี่น้องตกน้ำ ไปไปพี่น้องเข้าไปเบิ่งเถอะสาวใบเพิ่น เงียบแล้วพี่น้องบ่ได้ยินเสียงเลยแหละเนาะเป็นจังได อ๋อ สบายดีสบายดี สบายดีโอเคโอ้เฮ็ดเพียงอ่ะ
เนาะบ่น้อยแปลกเนาะ
สบายดีเด้อบ่พรเด้อ
อ่ะสบายดีพี่น้อง
โดยโดยทางบ่พรเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะเฮ็ดเพียงอ่ะนะ
ลบผมงอกให้
ลกผมงอก
ลูกผมงอกให้แม่โอ
แม่ โดย
้
อืม
สมารู้จักความแท้บัด อ่ากินข้าวกินน้ำกันเบิดแล้วบ่
ว่าหันมียาให้มันกินแล้วใครแน่
หือ
อืม
ว่าหันมียาให้มันกินแล้วใครแน่
แม่ให้อยู่ยังต่ำอันนั้นก็เด็กเราแต่
ตำนะลูก
สูงก็เด็กเราแต่เจ้านี่
เออ
อ้าก็กันสูงเนาะอ้าว
หากสิเคยเห็นบัดนี้
อืม
เอานี่นี่นี่นั่งอันนี้เอาจะนั่งเจ็บก้น
อันนั้นแห่งสูง
เจ็บก้นเอา
อืม
บ่กูไม่ได้เจ็บก้นกันนะ
นั่งรถนี่ไม่อยากนั่งบ่
บ่
อืมนั่งเองก็ได้อืม
เอา ออกไว้ออกไว้
รถรื่น
นี่แหละ
ไปนั่งรถ
เราคงว่ามันว่าดี
เริ่ม ถ้า ถ้าเว้าละ
นั่งรถไฟฟ้าน่ะ
โอ้คันเด้อ
ยานี่ให้เพิ่นกินจักมื้อเนาะแม่น้องเบย
โอ้เจ้าเช้าพอได้รู้ว่าทำอะไรมันเลย
บ่หมายถึงว่ากินทุกมื้อ กินเวลาใดยา
กินตอนเพลนก็เม็ดนึงตอนเช้าเม็ดนึงตอนแลงเม็ดนึง้
โอ สามเวลา
โอ้ย
อ้อๆ
จำเวลา
ๆ ๆ
คือกันเนาะเบิ่งไปเบิ่งมาแม่กับลูกก็ได้
คือกัน
คือกันเนาะ
คือกันคือกัน
หน้าตาคือกันเลยเนาะ
แม่นอืม
สลับโต้กันยังได้แหละแม่ค่อยไปใส่กับเขาว่าคอยเลยเนาะ เอาสิ้นถึงโอสิเจ้าเด้อ
อ่านเราก็รู้จักอีกอันนี้ก็พี่น้องเอ้ยรู้จักความแท้ ขนาดสิ้นอยู่นี่ก็ สิ้นสิ้นทั้งหัวเราโอ้รู้จักความได้
รู้จักความอยู่เดะเนาะ อือ
แม่นๆๆ
เอาเอาลูกเอากันคันนี่
อาลก ลก ลกให้เพิ่นน่ะ
ลูก
เห็นอยู่บ่ผมงอกน่ะเห็นอยู่นะ
เห็นเลย
เอาแม่ไปหน้าให้เขาบ้างแม่
เออเอาจอออกนี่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 
เออ เราคันในหันบ่
ผมงอกนี่นะ
เออ
กันคันน่ะเจ้าบาปได้เจ้าบอออกให้กันได้
คันคัน เราคันเราคัน ไม่ใช่ผมงอกเอ้ยเบิ่ง
มันเจ็บบ่หัววะ
ลบ
ออก
บ่ แม่น้องเบย อั่น เพิ่น มื้อเช้านี้เพิ่นก็ร้องอยู่บ่
บ่
บ่ร้องแล้วเนาะ
โดยคืนนี้ก็ได้นอนแน่หน่อยนึง
เออ
มันคอยกันถอยหันว่าแม่นมันฮะบ่แม่นแล้วมันบ่ได้ถอยเลย
อืม ๆ ๆ
หันว่าแม่นแบบนั้นแท้ก็มันก็ค่อยถอยไป
เห็นอยู่บ่ผมงอกนะหึ
จักจักก็มันดึงผมมาน่ะยก
ดึงถูกอยู่บ่ผมงอก ใช่แม่นบ่นะเออแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยสีขาวปะล่อนอยู่
อืม
เราก็บ่
ก็คือเพิ่นน่ะ
เราก็จักอยู่เดะ
ไปเฮ็ดทุกอย่าง เนาะ ไปเฮ็ด
เราลกขึ้นมาอยู่พี่น้อง <laughs> ผมงอกกินนี่
โน
ไปทำบุญมื้อเช้านี้ก็ได้
รู้จักอยู่ซะ
ก็จักว่าสิเป็นมีแนวแทรกซ้อนก็บ่แน่ใจเนาะ
โน
พังเบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้อง
พังเบิ่งมาอื่นหันว่ามียากินกับมันก็ค่อยกันเช้า
ยาตอนนี้ใกล้สิเบิดแล้วบ่
อันนี้ ยาก็หมดแล้ว
เอาไปกินน้ำกันแม่
ยาแม่บุญเสือมาระวังชีหาในนี่แหละ
เอาไอ้ขออนุญาตขอไปกินน้ำก่อน เอาแม่จับไว้นี่แหละ
อ้าวกินน้ำกินน้ำ
โอ้
อืมมามามากินน้ำ
อะคอยยืนกับพอไฟได้อยู่
อ๋อ
มากินน้ำมากินน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อน
เจ็บแรงเลย
เจ็บแข้งบ่ตอนนี้
โดย
ใส่โซ่ตลอด
อย่าว่าว่าคอยสิตีเจ้าเด้อ
ใช่ตัว
คอยต้องเอาอันนี้ไป
โอ้ เพิ่นก็ยังรู้เนาะบ่น้อยเนาะ
ไม้กระเท่า ไม้กระเท่าแม่น
อืม ๆ เจ็บแข้งอีหลี
เจ็บแข้งแฮง
อีพ่อคอยก็เป็นไข่นี่
เออพอจะเป็นไข้บ่
โดย
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อีพ่อ อีพ่อ
อย่าปลุกเพิ่นอย่าปลุกเพิ่น
เป็นไข่บ่พ่อ
เพิ่นถามอาการพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นว่าเป็นไข้บ่พ่อเพิ่นน่ะยังเป็นห่วงคนอื่นอยู่เนาะ ยังห่วงผู้นั้นห่วงผู้นี้อยู่
กินน้ำหันนาไว้กินน้ำหัน
เออจะกินเท่านี้แหละ
กินน้ำแล้วมาไว
จะไปปลุกเราหันเรานั่งกับเจ้าหันเรานั่งเฝ้าเจ้าหันมันจะนอนน่ะ กินมามาไว้ไว้ มาลุกของเรา
อ้าวได้ยังออกมาบัดนี้
กระแป้งไปทางเอฟซี
กระแป้งบ่ เออพูดเข้าไปห่มพุ่น
ฉันว่างาม
มาเพ
ไปห่มไปห่มไป ไปห่มมันแดด
เล่นแป้งไงแหละอันนี้หมดมือแหละโง่
พออย่าท่าลายบ่ต่อไป เต็มก่อนพอเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ ซ้ำมันปลาทูเอือบแป้งพี่น้องเอ้ย ปลาสุบแป้งทอดโอ้ยตายแล้วบัดนี้ เอาไว้บัดนี้ เย็นแล้วนี่เนาะ
โดย ทาแป้งแล้วเย็นสดชื่น
แป้งเย็น เออเอาเอาทามันเย็น พอบ่ใส่หลายเด้อ บ่ใส่หลายก็อย่า
พอแล้วลูกพอแล้วอย่าเล่นแป้งแม่
พอพอ ไปไปไปอยู่ห่ม หาลูกประหมอกให้แม่ผู้บัดนี้
ลูกลูก
เออเราก็ฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อ ผมงอก
แรงจังคอยขึ้นชื่อยาอีกให้มากินนะ ยาตะบะบ่แพงอีก ช่องคือหาว่าว่ากินสามเทื่อก็ แสนหนึ่งแหละ
อืมมีดละมีดเท่าไรน่ะ
จักจักเม็ดเท่าไรแล้วขอให้ชามเทื่อกินแสนหนึ่ง จักเม็ดเท่าไรแล้วก็จักอ่ะ
สามจุดกินเซนหนึ่ง
แซ่บตาเด้ เอฟ ซี เอ้ย
โอ้บัดขาลายเอ้า
ไม่แล้วไปทาลาย <laughs> ทาลายโพด แสบตาเรา
งานหมดเลย
หมดไอ้ช่างอึดไอ้ช่างผมงอกฮัน
เอ้า ไม่เห็นเลย เห็นบ่ เอฟ ซี เห็นบ่
เปิดเบิ่งใหม่แล้วคันบ่ได้เอา
เอาคันมึงได้ นี่อยู่พี่
เออมันรีไปไหนล่ะ
หลี่เป็นเสย
อืมต้องได้เปิดหาดีๆเด้ เห็นบ่บัดนี้
เมื่อวานนี่นะเมื่อวานนี่
ผมงอกมันรี
บัดนี้เอฟ ซี
ฮะ
ขออนุญาตบาดคำเว้านำสิเจ้า
อ่าๆว่าได้
คอยนี่ เจ้าสิให้คอยเช็ดอีหยังกับคอยนี่ เช็ดให้คอยไปสร้างให้เจ้าเว้ากับอีแม่ได้ยินนำ
เฮ็ดหยัง
คันว่าสิช่วยเหลือบ่ หรือว่าสิช่วยเหลือแต่น้องเบยบ่เดี๋ยวนี้เขาอยู่น้องเรือนน้องเบยน้องเบย มีสิทธิ์คนเดียว หากมูลมรดกของพ่อแม่นั้นคอยได้นาสองถง
อืม
คอยได้
นาบ้านตึกเลย
อืม เจ้าเศร้าเจ้าส่วงเจ้าเศร้าก่อนเด้อ
โดย
เออให้เจ้าเป็นคนดีก่อน
โดย
ถ้าเจ้ายังอันย่างไปพูดย่างพี่โวยวายก็ยังบ่ได้เด้อ
โดย
เออ
อันนี้ก็อยู่น้ำน้องอยู่เพื่อนน้องเจ้าบ่มีสิทธิ์
อืม อยู่ในเฮือนนี่
ทำเจ้าเฮ็ดดีก็เจ้าได้
อืม เจ้าเฮ็ดดีเจ้าได้โซ่เจ้าก็บ่ได้ใส่บัดนี้
อืม อ้าวเจ้าเฮ็ดดีเจ้าก็ได้
เจ้าก็สิได้นอน นอนคักๆกินแซ่บๆบัดนี้ ถ้าเจ้าเป็นคนดี
เดี๋ยวนี้ข้อยก็หิวข้าว
หิวข้าวบ่
โอ้ย
ก็กินเมื่อกี้นี่ยังว่าหิวค่ะ
กินเมื่อกี้นี่ <laughs>
ข้าวจน มาแข้งนี่กินจนหมด
เออไปกินข้าวแซ่บเนาะ
แกงไก่อีกควาหายกิน
อืม
หมูแม่หมู
อืม
ยังว่าหิวข้าวอีก ขนมหมดผักนึง กู
เห็นบ่ผมงอกใส่ลุกออกมาแล้ว มันใช้
ออกมาแล้วนี่
เอาออกเอาออกคันนะฮะแหละตัวตำๆฮะนะ
เออ นั่นบ่
แม่มอง
เออดึกทิ่ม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  ดึกทิ่มมาให้บ่เราครบเดี๋ยวปากแล้วนะ
จะไปใช้ในปากอีก อย่าใช้คลำ
ฮะ
เอฟ ซี แม่คอยดูงามมาเลย
โอ้จะมัดผมเป็นบ่
โอ้ยก็เห็ดในระดับงามสุดยอดเลย
โอ้เอาลองเบิ่งดูเจ้าแม่เจ้าสิงามบัดนี้แหละ
แม่คอยงามบัดนี้แล้ว
เออเจ้าก็งามคือกัน
คอยบงามคอยเป็นลูกแม่กับบ่งาม
เออ ไอ้เด้ เป็นหยังสิบ่งามเขาเจ้าเฮ็ดตัวดีเจ้าให้งามขึ้นบัดนี้ มัดเด้อผมเจ้าก็ ผมเจ้าก็มัดมัดคือแม่เจ้าอะ
คอยผมสั้นอ้าย
ผมสั้นก็มัดได้ ไผเจ้าตัดผมแม่นบ่
แม่คอยตัดให้
เออดีแหละจังว่ามันจะบ่ยากมัด
นี่ผมคอยแม่คอยไปต่อใส่ในผมเรา
โอ้ใช้ๆใช้เฮ็ดหยังล่ะเปียบ่น่ะ ป๊าดโธ่เปียผมก็เป็นเด้พี่น้องเอ้ยนี่
โดย
โอ้บักงามหนึ่ง เป็นกว่าคนมันปกติพี่น้องเอ้ยป่วยผมบาด
เปรี้ยวไว้ก็ได้นะ
โว้ ไว้ก็ได้บาดนี้เฮ็ดบาดนี้
นะ นะ
ว้า สมคักแท้นี่ เปียไว้ก็ได้บาดนี้
โอ้ยงามคือผู้สาวซ้ำน้อยเลย เอฟ ซี มากบ่
<laughs> อ่าเปียเปียนี่ก็สิแล้วเลยเฮ็ดได้บัดนี้มียางมัดบ่
ยังไงบ่มี
บ่มียางมัดเสร็จบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ยางเจ้าเด้ซะ
ย่างคอยนี่อยู่เทิงเหือนนี่มีอยู่
อ่าโต ขอดเอาบ่บัดนี้ <laughs> นะว่าแล้วนะเราสิขอด ขอดเสียก่อนจะได้ไปเอายาง เออเปียผมก็เป็นนั่น เปียผมให้แม่ ห่านบัดนี้งามเสย โอ้
อืมอืม
เอ่อตะปัดออกเบิดแล้วเนาะผมงอกแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
อืม
นี่นี่ยังหน่อยหนึ่งนี่
อืม ยังอันยังอันหนึ่ง ยังน้อยหนึ่ง
เย้ไม่งามแล้วพ่อ ลูกมาเบยไม่ยันใบเพาะดีฮะเป็นไข่ไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเป็นไข่ จักควม <coughs> อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยบ่อาบแล้วบ่น้ำกินแล้วบ่ข้าวนะ
ยัง
ยังเอ้า
มีแนวผากวะ
หืม
มีแนวผากวะ
มีหั่นแหละ
มี
ข้อยสิพา
ยากอะไร
ข้อยจะพาเจ้าเข้าไปจุดสุม
<laughs> อย่าพากไปไปจะช่วย
บ่ลิ้นซื่อๆไผไผผากเจ้าเจ้าย่างเข้าไปเจ้าก็ไปหาเอาเครื่องเอาของเขาแหล้วเจ้าบ่เอาบ่
ไปเอา
นั่น ไปหาเอาเครื่องเอาของไผสิให้เขาไป
ฮะ จะว่าอะไร เอฟ ซี นี่ก็ได้
ปั่น แสดงว่า
เอฟ ซี
เว้าให้ขนาดเว้าเรายังรู้จักความเลยบ่ปั่นเรานี่พี่น้องบ่น้อยปั่นเราเด้เนี่ย เว้าเว้ายกซ้ายยกขวาเราจับจุดได้เฉยว้าแสดงว่าบ่ธรรมดาเลยซะ
เอาไหม
หาจักเว้าได้ใดเราอะ
มาเขาลกคิวตาเขาแน่
อ่าเฮ้อเฮ็ดเพียงอะนะ
ลกคิวตา
โว้ยลกเฮ็ดหยังอะนะ ปะปะบ่ลกก็อย่า
โอ้ มากูจะล็อกเอาไว้แล้วอันนี้ กูเมื่อยกูจังแล้วนะอยากไม่แค่กระแจกัน
สมมุติบ่ใส่โซ่นี่เจ้าสิไปอยู่บ่สบาย
บ่
เว้าแท้
บ่แท้
คันเจ้าบ่อยากเจ็บขาเจ้าก็บ่ไปก็บ่มีไผใส่โซ่เจ้าอ่ะน้องพี่น้องเรื่องราวของเอื้อยใบ หรือว่าเอื้อยน้องอาเบยเพิ่นมื้อนี้น้องพี่น้องก็คือว่า เริ่มทยอยลงแล้วน้องพี่น้องเนาะเริ่มปกติลงแล้วเนาะก็บ่แห้งคือแต่เก่าว่าซั่นซะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อละวันนี่บ่น้อยนี่เงี้ยโอ้ยน้องพี่น้องเนาะโหยหวนแห้งอะไรไปตากระเบากระเบาะเพิ่น แต่ละมื้อก็ผูกไว้อยู่นำมันนี่เนาะพี่น้องเนาะล่ามโซ่นำ อ่าน้ำต้นไม้ต้นตอกเนี่ยเนาะไปทั่วทิพย์ทั่วแดนพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อ เมื่อกี้นี่ก็ถือว่าปกติเนาะแต่เช้านี่ก็บ่แห้งปานใดแต่ว่าเพิ่นคิดฮอดผัวเพิ่นบ่หรือว่าจังใดเนาะเพิ่นก็เลยว่าออกว่าสิลัดรถเมื่อบ้านว่าซั่น อ่าก็เลยว่าทีมทางทีมงานก็ตกใจเนาะพี่น้องเนาะ ตกใจว่าเพิ่นสิลักหนีไปทางอื่นจริงๆแล้วเพิ่นก็ออกไปจุดสุมพุ่นเนาะพี่น้องไปห้านถ้าห้านแม่ค้าคนคนหนึงเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบ เพิ่ <coughs> นไปกบดันอยู่ในหั้น ก็เลยทางทีมงานทางบ่าวพรเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยเอ่อ เข้าไปหาเพิ่นเนาะ คือที่เห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ก็ได้ทางน้องเอาไว้เพิ่นไปสุกเอาพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็ถือว่า อ่ามากินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็เว้าคอยลงแล้วก็หาผมอ่าหางอกหาผมงอกเนาะให้ทางแม่เพิ่น แล้วก็เปียผมพี่น้องเอ้ยโอ้โตเปียผม แบบซ้ำคนปกติเลยเนาะลกผมงอกก็ได้เปียผมก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าโต สีแดดๆพี่น้องเนาะบัดนี้ก็ได้ เริ่มแดดแล้วฝนตกตกแล้วก็แดด ใครแน่แต่มันแห้งพี่น้องเนาะอ่า ตอนนี้ก็เขามาห่มพี่น้องเนาะเพราะว่าแดดเมื่อกี้นี่ก็ได้ เรื่องบ้านเนาะพี่น้องบัดนี้เรื่องละบ้านทางน้องอาเบยเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็คือสิมีแฮงดีใจแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทางอันอาเบยเพิ่นก็ได้ สิได้บ้านได้ซองก็คือตอนนี้ยังกบดันอยู่ เพราะว่าสร้างก็มาบ่ได้ อ่าฝนก็ตก ขี้ตมอ่าเปลือยเป็ดปาดพี่น้องเอ้ยมาบ่ได้โอ้จักสิว่าจังใดเนาะ อ่าก็ถือว่า อ่าเฮ็ดได้แหละเนาะพี่น้องเนาะ บาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้ว่าคือว่าเขาพรรษาเฮ็ดได้จังได๋เพิ่นว่าเนาะ อันนี้ก็บ่น้อยคิดว่า อ่าจักสิว่าจังใดเนาะแล้วแต่คนเชื่อเนาะ เฮ็ดเลยก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้เนาะพี่น้องบ่น้อยคิดว่า เฮ็ดก็ได้เพราะว่าช่วงนี้มันก็ ช่วงคึกคันพี่น้องเนาะเพราะว่าน้อง อ่าทางเอื้อยอาเบยเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็เป็นแบบซี่แน่หั้นนะก็เลยว่าเฮ็ดเฮือนขึ้นมาแล้วก็ตุบกระตอบมันก็สิสิให้ ทางเอื้อยอาเบยเพิ่นทางสาวใบเพิ่นนั่นแหละ อยู่กบดันหันก่อนเนาะถ้าเพิ่นช่วงเพิ่นเช้าจังว่ากันใหม่เรื่องใหม่พี่น้องเอ้ย ก็ เฮ็ดเฮือนในซานให้มันแล้วมันไวก็ดีไปแนวหนึ่งเนาะจังบ่กอดจังบ่ได้อยู่กันในหัน เต้าอบกันอยู่หันเนาะพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้หลายคนมันก็อยู่ยากพี่น้องเอ้ย อ่า ก็เฮ็ดให้สัญจรไปมายากนอนก็ยาก ไปไสก็ยากบัดนี้แล้วบ้านก็สบายเนาะ แล้วบ้านแล้วก็ให้ทางเอื้อยเพิ่นก็อยู่กระต๊อบหันหรือว่าสิอยู่นำกันบ่หรือว่าจังใดก็แล้วแต่ถ้าว่าเพิ่นเป็นคนดีแล้วก็อยู่นำกันเลยกระต๊อบนั่นก็ม้างออกแล้วก็ดุดขึ้นมาเนาะพี่น้อง อ่าดุดขี้ดินขึ้นมาดุดดุดขึ้นมาแล้วก็ถมที่ปลูกนั่นปลูกนี่บัดนี้ขึ้นไปอ่าอยู่นำกัน แต่ว่าบ่ถึกปองดองกันอยู่นำกันก็รอด จังใดก็บ่แพ้ความดีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้าเฮาอยู่แจ้ใดคือกันอยู่รอดได้ถ้าเฮาไปเฮ็ดแนวสิ่งบ่ดีอยู่แจ้ใดก็บ่ลุกบ่ล้มพี่น้องเอ้ยไปทางใดเขาก็สั่งเนาะเอ่อถ้าเฮา อ่าเป็นคนดีก็ถือว่าโอเคเนาะอ่า หึคนน้อยมาได้ไสนี่ จะนำข่อยมาหยัง <laughs> คนน้อยเพิ่นนำบ่น้อยมานำเนาะอ่าแต่วิทย์กินข้าวกับทางเอื้อยวันเพิ่นเมื่อกี้นี่แต่เพิ่นเห็นบ่น้อยย่างมาเนาะเพิ่นก็ย่างมานำ ติดบ่น้อยพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็เอิ้นบ่น้อยบ่น้อยอยู่ ฮะเฮ็ดแล้วบ่ <laughs> เป็นได้ไดหึ เจ้าคือบ่ไปหาแม่เจ้า บ่เบิ่งข้าวติดติดในแก้ม กินข้าวกับหยัง กินกับหน่อไม้บ่คือเห็นประกาบหน่อไม้ทางในปากเจ้า นี่แหละน้องพี่น้องบ่ว่าไผก็อย่าไผก็ตามน้องพี่น้องเนาะ อ่าถ้าเฮาแบบ เว้าดีมีเมตตาพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นหยังคือกันเป็นสัตว์เป็นคนเนาะก็ติด พี่น้องเอ้ยนี่แหละบ่น้อยก็ได้ อ่าแบบใส่อ่า ใส่คำที่แบบ บ่ฮ้ายบ่แฮงกับเพิ่นเนาะ อ่า ไปเว้านำไผเพิ่นก็อ่านั่นนำพี่น้องเนาะคือคนน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ติดบ่น้อยเนาะไปทางใดก็ย่างไปนำพี่น้องเอ้ย จะว่าจังใด เนาะพี่น้องก็นี่ถือว่าเริ่มแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้อ่าอาการเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะก็พังเบิ่งพี่น้องเนาะถ้ายาเพิ่นยังหลายอ่ายาเพิ่นหลายอาจสิมีเปอร์เซ็นต์เซาถ้าอันยาเบิดก็จักสิว่าจั่งใดเด้อบัดนี้อืมบ่น้อยก็อยากลองอันเว้ากับพ่อแม่เพิ่นลองเบิ่งเนาะว่าอยากให้ปล่อยหั้นนะแบบบ่ให้ล่ามโซ่เนาะจักสิว่าจั่งใดก็บ่น้อยก็บ่สามารถอ่าไปอ่าหยังมากมายกับครอบครัวเพิ่นเนาะแต่ก็อ่าปลดโซ่อาจจะดีบ่น้อยคิดว่าบ่มักข่มขู่บ่น้อยคิดว่าเนาะถ้าเราข่มขู่เกินไปก็เฮ็ดให้ทางจิตอ่าทางสมองเพิ่นกระทบกระเทือนแรงก็เลยเฮ็ดให้เกิดให้มีปัญหาใหญ่เกิดขึ้นอีกเฮ็ดให้ทางเอื้อยเพิ่นมีอาการกำเริบขึ้นอีกเนาะอ่าถ้าเราถามมากมายเกินไปพี่น้องเนาะเพิ่นก็อาการเพิ่นจะกำเริบขึ้นอีกอ่าทางบ่น้อยก็พยายามถามเอาแต่เนื้อในใจความละเล็กละน้อยเนาะกับทางสบายเพิ่นถ้าเราอยู่มากมายมันก็สิเฮ็ดให้อาการเพิ่นกำเริบขึ้นอีกเนาะเออให้เพิ่นพักผ่อนหลายๆอาบน้ำอาบท่าให้เพิ่นอาบน้ำนี่ก็สำคัญเด้อพี่น้องเด้ออ่าอาบน้ำให้ทางสบายเพิ่นนี่เพิ่นอาบน้ำเนี่ยเพิ่นจะสดชื่นอ่าร่างกายก็เบิกบานม่วนชื่นอ่าความคิดก็แบบอ่าร่าเริงเนาะถ้าว่าไปขังเพิ่นในท่อออกฮ้อนออกรนเนาะพี่น้องคือมื้อนั้นเพิ่นฮ้องโวยวายว้าโธ่ก็บ่ติแล้วพี่น้องแดดบักแฮงเนาะไปอยู่ในท่อนะโอ้โหพี่น้องเอ้ยบ่อยากคิดสภาพมันฮ้อนส่ำใดจะว่าท่อน่ะเนาะฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยก็เฮ็ดให้เพิ่นฮ้องโหยหาก็บ่ติเนาะแต่คนปกติยังสิเป็นสิตายพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดถ้าว่าเว้านำเพิ่นดีๆเข้าใจเพิ่นเข้าไปอยู่ในชีวิตเพิ่นเนาะพี่น้องเข้าไปอยู่ในชีวิตอ่าเพิ่นบ่ให้แบบเพิ่นอยากเว้าหยังก็อย่าแบบเว้าไปนำเพิ่นเนาะอ่าเว้าแบบบ่ขัดบ่ฮ้ายหั้นนะอ่าเป็นเป็นนิสัยแบบเดียวกันกับเพิ่นเนาะอยู่ในใจเพิ่นอาจสิได้เดี๋ยวเพิ่นก็ค่อยกลับมาเป็นปกติแล้วพี่น้องเอ้ยการอาบอาบน้ำนี่สำคัญแฮงเพราะว่าเฮ็ดให้เพิ่นอ่าร่าเริงอยู่ดีอ่าอยู่อยู่เย็นเป็นสุขเนาะถ้าเราบ่อาบน้ำคือพี่น้องฮู้นั่นแหละเราบ่อาบน้ำมันเป็นได้โวยวายเนาะแต่ละคนปกติก็ยังโวยวายแหละบ่ได้อาบน้ำนี่เหนียวก็โตนอนก็บ่ได้เฮ้ยบ่ได้อาบน้ำคือดึงเหือเต็มเลยโก้ยกิ้งเกือกกิ้งเกือกเลย <laughs> เอออ่ะโอเคสำหรับพี่น้องอ่าทางบ่าวน้อยก็จะได้ขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องก่อนไปก่อนเนาะไปอัปเดตอัปเนาให้พ่อแม่พี่น้องรับรู้ฟังนำกันว่าตอนนี้อ่าปัจจุบันนี้เริ่มอาการดีขึ้นแล้วเนาะก็บ่ฮู้ว่าอนาคตข้างหน้าเพิ่นสิเป็นจั่งใดพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีอาการเริ่มอ่าดีขึ้นแล้วแต่ว่าข้างหน้าสิร้ายกว่าเก่าบ่หรือว่าสิลดกว่าเก่าหรือว่าสิเป็นคนดีเลยก็รอ อี พี ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องพบพ้อกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี